มีท่านผู้ชมถามมาว่า ครูม่อนมีวิธีการ ให้น้ำในช่วงฤดูหนาวเข้าแล้งนี้อย่างไร นะครับมียอดทุเรียนพุ่ง และก็แตกพุ่มแตกใบได้สวยงาม นะครับ ทีนี้องค์ประกอบของการที่จะทำให้ ทุเรียน ออกพุ่มโตสวยงามนั้นนะครับก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญ ที่จะกล่าวถึงในตอนนี้ก็คือการให้น้ำ นะครับ ครูม่อนก็จะเปลี่ยนวิธีการให้น้ำ ให้สอดคล้องกับฤดูกาลก็คือช่วงเข้าหนาว เนื่องจากว่าปริมาณน้ำนั้น ลดน้อยลงไปทั้งไอน้ำในอากาศและก็น้ำในดินและส่วนหนึ่งก็น้ำดินก็เกิดการระเหย นะครับ ระบบของครูม่อนที่ใช้ ก็ยังเป็นระบบ ให้น้ำแบบมินิสปริงเกอร์อยู่นะครูม่อนจะนำเสนอวันนี้ก็คือวิธีการให้น้ำ นะครับ ปกติแล้วครูม่อนก็จะให้น้ำ อยู่ประมาณ30นาทีนะครับแต่หลังจากที่เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วครูม่อนก็จะยืดเวลาลงไป ยืดเวลาออกไปนะครับ เพิ่มเป็น 3-4 ชั่วโมงนะครับหรือครึ่งวันก็มีแล้วแต่สภาพอากาศ นะครับแต่สิ่งสำคัญที่ครูม่อนจะทำก็คือ ให้น้ำห่างจากทรงพุ่มออกมาเพื่อล่อราก นะครับในส่วนหนึ่งก็ ให้บริเวณทรงพุ่มแล้วก็ขยับออกมาเรื่อยๆในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นบริเวณที่ครูม่อนก็จะให้นี้มันก็จะมีการปกคลุม ด้วยวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรก็คือเปลือกข้าวโพดที่ครูม่อนมีอยู่ หรือ ขี้ไก่แกลบนะครับที่มีแกลบดิบปนอยู่กับขี้ไก่ในลักษณะนี้เพื่อขยายทรงพุ่มออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครูม่อนก็จะให้น้ำนะครับเลี้ยงน้ำเอาไว้นานๆบางครั้งก็ให้ถึง1วัน นะครับให้บางครั้งให้ถึง1วันเต็มๆเลยเหตุผลก็คือว่า เราใช้ระบบแสงอาทิตย์นะครับ ก็ไม่ต้อง วิตกกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับขอให้ไม่ได้น้ำแค่นั้นเอง นะครับน้ำเหล่านี้ก็จะเป็นหัวใจหล่อเลี้ยงทำให้ พืชของเรานั้นไม่สลัดใบแต่ถ้าหากมันขาดน้ำเมื่อไหร่นะครับไม่ว่าเราปลูกพืชอะไรมันก็จะสลัดใบทิ้ง อันที่สองก็คือว่า เมื่อน้ำบริเวณผิวดินในดินชุ่มชื้นแล้วเราจะต้องมีการรักษาเอาไว้นั่นก็คือเราก็จะใช้วัสดุคลุมหน้าดิน โดยใช้วัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรที่ครูม่อนกล่าวมาแล้วท่านมีอะไรก็ใช้อันนั้นนะครับแล้วก็ปลูก ข้าวโพด นะครับเป็นพืชไร่ ปนกันในลักษณะนี้เพราะว่า พืชหลักนั้นยังไม่เกิดรายได้เราก็ต้อง มีค่าใช้จ่ายนะระหว่างที่รอผลผลิต5 ปีเหล่านี้ก็เลยปลูกข้าวโพดแซมนะครับ พืชแซมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นนะครับบังแสงให้กันและกันนะครับมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างแต่หัวใจสำคัญของตอนฤดูหนาวตอนหนาวตอนเข้าแล้งนี้ก็คือน้ำนะครับอย่าให้ขาดน้ำถ้าขาดน้ำแล้วมันก็จะแสดงอาการอธิบายให้เราทราบทันทีนะครับเพราะฉะนั้นการให้น้ำ ครูม่อนก็จะมี การให้น้ำโดยมีการหยุด การให้น้ำนะครับก็คือมีช่วงแห้งมีช่วงเปียกก็คือให้น้ำ1วันอาจจะหยุดไป2วันนะครับเสร็จแล้วก็ให้ต่ออีกนะครับ เช่นให้วันที่1นะครับหยุดวันที่2หยุดวันที่3แล้วให้วันที่4นะครับที่5ที่6ก็หยุดลักษณะอย่างนี้นะครับอาการที่ ดินเปียกตลอดเวลานั้นก็ไม่ทำให้ รากของพืชนั้น แสวงหาน้ำเมื่อมันมีการหยุดให้น้ำนะครับดินแห้งบ้างมันก็จะเป็นช่วงที่พืชกลัวตายเพราะพืชกลัวตายเพราะขาดน้ำมันก็จะพยายามสร้างรากขึ้นมานะครับพอสร้างรากขึ้นมาใบก็พุ่งนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ใช้หลักการอันนี้นะครับขอบคุณเจ้าของคำถามที่ถามเข้ามานะครับคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ครูม่อนด้วยนะครับ